สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของรายการ JinnyRetroGame นะครับ วันนี้ ผมออกมาเซเว่นนะ ประมาณตีห้านะครับ เดี๋ยวเรา จะมาดูนะครับว่า ขนมโอเดนย่านะ เห็นเขาบอกว่า เวลาเราจะซื้อนะครับ ต้องมาประมาณ เที่ยงคืนถึงหกโมงเช้านะครับ ก็จะเจอกับขนม ชนิดนี้นะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วจะเป็นแบบนั้นหรือไม่นะ เดี๋ยวเราไปดูกันกับ ขนมโอเดนย่านะฮะ เดี๋ยวผมจะไปเซเว่นอ่าอันนี้จะเป็นละแวกบ้านผมนะ ก็จะลองดูสักสี่ที่นะครับ ว่าจะมีขนมโอเดนย่าหรือไม่นะครับ เดี๋ยววันนี้ ตื่นเช้ามากนะฮะ เวลาก็ประมาณตีห้านะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีหรือไม่นะ ไป ไปดูกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราเริ่มตามหาขนมนะครับกัน ที่ ซอยแถวบ้านผมก่อนนะครับ อันนี้จะเป็น เซเว่นนะครับ ภายในซอย นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองกันดูกันไล่ทีละที่เลยนะฮะ เอาแห่งแรกก่อนเลยว่า จะมี โอเดนย่าหรือไม่นะ เพราะว่า อันนี้ผมไล่มาเรื่อยเลยนะครับ โอเค ตีห้าแหกขี้ตาตื่นมานะครับ เพื่อโอเดนย่าโดยเฉพาะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ว่ามีไหม ของกำลังลงนะครับ โอเค เอ่อโทษนะครับ วันนี้มีโอเดนย่ามาลงไหมครับ
ขนมเหรอ
ขนมโอเดนย่า
ยังไม่มีเลยค่ะ
ที่เป็นการ์ดแถมนะ
ใช่
ขอบคุณมากครับ ครับ โอเคก็ ไม่มี ไม่มี ไม่มีมานะครับผม โอเดนย่า โอเค ที่นี่ก็ อยู่ในซอยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าปากซอย ว่าจะมีขายหรือไม่นะครับ โอเคครับ ก็มาอยู่กันที่ เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วนะ เมื่อกี้ถามทาง พนักงานนะครับ ก็เห็นว่ามีของเข้าด้วยนะครับผม ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู โอ้โหมีจริงๆด้วย <laughs> เพิ่งเคยเห็น นี่นะฮะ เพิ่งเห็น <laughs> ขอบคุณมากๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวคิดเงินก่อน เดี๋ยว ขออนุญาต เจอโอเดงย่าแล้วนะครับผม แต่ต้องมาเช้าหน่อยนะทุกคน ต้องมาเช้าหน่อย หายากจริงๆครับ ขนมชนิดนี้ ตอนนี้ก็ ประมาณตีห้านิดๆนะครับ ออกจากบ้านมา ดีใจมากเลยครับ เจอโอเดนย่านะครับผม โอเคครับ มาแล้วโอเดนย่า ขอบคุณครับ นี่ครับ หกสิบบาทนะครับ ได้สามซอง ปกติเข้าสาขาละกี่ซองครับ พอรู้ไหมฮะ ไม่ทราบเลย
มันจะ first มาเองอะค่ะ
ครับผม
มันจะ first มาให้เอง ใช่เรากำหนดไม่ได้
อ๋อ
ต่อให้เรากำหนดถ้าเขาแบบออเดอร์เราก็ได้แค่นั้นนะคะ
ครับผมก็คือจำกัดใช่ไหมฮะ โอเคครับ โอเค เดี๋ยว เรา เอาไปลองดูครับว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ ขอบคุณนะครับ ครับผม เอาละได้แล้ว โอเดนย่าหนึ่งสาขานะ คือหลายคนหลายท่านเนี่ยบอกมาว่า โอเดนย่าจะมาในช่วงเช้าๆนะครับ ในบางพื้นที่ ส่วนบางพื้นที่ก็อาจจะมาในช่วงกลางดึกนะฮะ สักตีสามตีสองอะไรเงี้ย นะครับผม มืดหน่อยนะฮะ ออกมาหาแต่เช้าเลยนะครับผม ก็ต้องมาลุ้นกันอีกว่าจะมีหรือไม่นะครับ สาขาที่สาม ก็อยู่ในละแวกบ้านผมนี่แหละนะครับผม อาจจะมืดหน่อยนะครับ ผมตื่นมาตีห้า นะครับ ออกมาหาโอเดนย่านะ โอเคครับ เรามาอยู่สาขาที่สามละ เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูกันว่ามีไหมนะครับ
ไม่ต้องเอาของไว้ก่อน
สวัสดีครับ มีโอเดนย่าเข้ามาบ้างไหมครับ
ยังครับ
ยัง วันนี้ยังไม่เข้าเลย
ยังไม่เข้ามาวันนี้ดูแล้วไม่มีมาเลย
ไม่มีเลยใช่ไหม ปกติเข้ามากี่ห่อครับพี่
ใช่ ถ้าจะเข้ามามันจะเข้ามาแพ็คสองแพ็คแล้วเวลามาก็มีคนเหมาอะครับ
เหมาไปเลยเหรอ
ใช่
อืม มันมันจำกัดหรือเปล่าครับ
ไม่จำกัด
สามซอง ไม่จำกัดด้วยอืม
ใช่เพราะว่ามันมาปุ๊บเราก็ตั้งขาย ก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงอยากลองอยู่แต่ว่าพอ
ครับ
ตั้งไปแล้วมันก็ไม่
แป๊บเดียวก็ออกใช่ไหม
ไม่เหลือ ใช่แบบตั้งปุ๊บคนเอาไปทีละสามทีละสี่อย่างเงี้ยครับ
ครับครับ โอเคขอบคุณมากนะครับพี่ครับ
ก็ไป ครับผมครับ
แล้วงี้ถ้าวันหนึ่งมันมีมันมีมาเรื่อยๆไหมครับ
มันมาสั่งทุกวัน
สั่งทุกวันเหรอ
จ้ะแล้ว พอคนเขาก็จะมาดูว่าของมันเข้าช่วงประมาณสักตีหนึ่งตีสองประมาณเนี้ยเราก็จะเติมของใช่
ตีหนึ่งตีสอง งั้นถ้าตีหนึ่งตีสองผมโทรมาสาขา จะขอแบ่งสักสามสามซองซองได้
ถ้าถ้า จ่ายกระจายถ้ามีเดี๋ยวจะดูไว้ให้
ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวผม ผมสั่งทางดูทางออนไลน์ก่อน
ครับผม
ถ้าถ้าเกิดสาขานี้เข้าปุ๊บผมสั่งสักสามซองนะ
ได้ครับได้ครับผม
ขอบคุณมากครับ ครับผม โอเค นะครับ มีคนมาเหมาตอนตีสอง ตีสองนะ ของลงปุ๊บมีคนมาเลยนะฮะ ก็ต้องใช้ เขาเรียกว่า ต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะเพราะว่าเป็นขนมที่ผมบอกเลยว่า หายากจริงๆหายากมากนะ นี่ก็ผ่านมาสามเซเว่นแล้วนะครับ ก็ มีเซเว่นที่เพิ่งมีเข้ามาเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่า เพิ่งมีเข้ามาเนี่ย ไม่เท่ากันนะก็คือแต่ละเซเว่นของเข้าไม่เท่ากันนะครับ ก็บางที่ของมาส่งอาจจะเป็นช่วงตีหนึ่งนะครับตีสองอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่า ใน เซเว่นที่ผมไปเนี่ยเขามาส่งตอน ตีสองนะครับ ก็อาจจะ ไม่ได้ตรงนั้นไป แต่ว่าโชคดีที่ผมได้ตรง สาขาที่สองนะที่ผมไปมา ในวันนี้นะ ก็ได้มาสามห่อเดี๋ยวเราไปดู สาขาสุดท้ายกัน วันนี้นะครับสี่สาขาละแวกบ้านผมนะครับ ผมก็รู้แล้วว่าแต่ละที่ของมาลงกันช่วงไหนนะเมื่อกี้ถามกันไป นะครับ อดใจรอแป๊บหนึ่งสาขาที่สี่นะครับเดี๋ยวไปดูว่าจะมีไหมนะครับผม คือ แน่นอนมากฮะมารอกันแบบ ตั้งแต่ ของลงอ่ะคิดดูดิท่านผู้ชม ของลงนะทุกๆคนพอของลงปุ๊บซื้อเลย สุดยอดอ่ะ คือแบบแฟนพันธุ์แท้โอเดนย่ามากนะฮะ เอาล่ะเดี๋ยว ผมจะไปสาขาที่สี่ ว่ามีไหมก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะฮะสำหรับวันนี้เพราะว่าเราได้มาสามซองแล้วนะครับผม โอเค จุดที่สี่นะ จุดที่สี่แล้วนะครับ วันนี้ มาลุ้นกันต่อว่า จะมีขนมโอเดนย่าไหมนะครับก็ วันนี้ตั้งใจเลยนะตื่นมันตีห้านะครับลองมาดูทุกสาขาเลยที่ผมไปมาว่าจะเจอหรือเปล่านะครับวันนี้ สำหรับสาขานี้ นะครับผม สวัสดีครับ โทษนะครับมีพวกโอเดนย่ามาลงบ้างไหมครับครับพี่
ครับแต่หมดแล้ว
หมดแล้วนะปกติของมาลงประมาณกี่โมงครับพี่
อ่า ประมาณ ห้าทุ่มครับ
ห้าทุ่มใช่ไหมครับก็ลงเร็วพอสมควรเลยนะครับห้าทุ่มสินค้าหมดไปแล้ว เออปกติเขามาเหมาป่ะพี่ หรือว่าหรือว่าจำกัดสามซองใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผม อย่างนี้ก็ สามารถมาดูได้ประมาณสักห้าทุ่ม ใช่ไหมครับพี่ โอเค จัดไปนะครับ หมดไปแล้วนะครับผม สำหรับสาขานี้ ก็แต่ละเซเว่นนะผมบอกเลย ลงของไม่เท่ากันนะครับอ่าเมื่อกี้จุดที่สามที่ไปมา ลงของเนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณ เราเราราวสักตีหนึ่งตีสองได้นะ ส่วนสาขานี้นะครับลงอยู่ประมาณ ห้าทุ่มนะครับค่อนข้างเร็วเลย แล้วก็ในจุดที่ ในจุดแรกที่เราไปมานะก็ลงต่างกันเหมือนกันนะครับ ลงต่างกันแต่ละที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับเราก็ต้องเช็คให้ดีว่าแต่ละเซเว่นนั้น ลงขนมโอเดนย่านะอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยู่ในช่วงเวลาไหนนะครับเราก็จะได้ มาซื้อนะครับให้ตรงกับช่วงเวลาดังกล่าวซึ่ง จริงๆมันลงนะแต่ว่า อาจจะมีเจ้าอื่นนะครับมาแล้วก็มาเหมาไปหรือว่ามาซื้อไปนะฮะแต่ตอนนี้ก็คือซื้อได้ไม่เกินสามซองนั่นเองนะครับ ก็หมดภารกิจแล้วเดี๋ยวเรากลับไปดูกันเอาละครับ ถึงบ้านแล้ว วันนี้โคตรเลียวเลยนะครับผม เอาละครับก็ถึงที่มั่นแล้วนะครับวันนี้ได้มาทั้งหมด สามซองนะครับจากเซเว่นทั้งหมด สามสาขาซึ่งก็ อาจจะไม่ได้นัดหมายล่วงหน้านะครับเพราะผมไม่ทราบเลยว่าแต่ละพื้นที่นั้นนะครับเซเว่นเนี่ยเขาลงของช่วงไหน นะครับแต่ที่แน่ๆคือ ได้มาสามห่อก็โคตรคุ้มแล้วนะครับสำหรับการหาขนมหายากชนิดนี้นะ คือจริงๆผมไม่ไม่ไม่รู้มาก่อนเลยนะว่า จะมีโอกาสนะครับได้ ขนมชนิดนี้มา ในช่วงเวลาแบบนี้ <laughs> คือสุดมากครับสุดมากเป็นขนมที่ต้องยอมรับว่า เป็นคนเนี่ยต้องการสูงมากนะครับแล้วก็ดีมานด์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ก็เลยลองตื่น เช้าดูสินะประมาณสัก ตีห้านะครับจริงๆ ก็มีหลายท่านนะก็อาจจะทำงานกลางคืนหรือว่าช่วงนี้อาจจะรู้ว่าของลงกลางคืนนะครับแล้วก็ไป เขาเรียกว่ารอของลงเลยนะฮะพอของลงปุ๊บกวานซื้อเลยปุ๊บนะครับบางสาขาขายสาม สามห่อบางสาขาขายแพ็คเลยนะฮะยกแพ็คเลยก็มีนะครับก็แล้วแต่นะครับเพราะว่า ก็ค่อนข้างคุมยากนะสามห่อค่อนข้างจะคุมยากพอสมควรแต่ว่า ผมได้มาสามห่อแล้ววันนี้นะฮะ ผมเชื่อว่านะครับอาจจะเป็นคนเดียวกันนะครับการกว้านซื้อแบบนี้แต่ว่าเขาอาจจะต้องมีการระบุนะฮะเวลาว่าแต่ละเซเว่นนั้น เวลาไม่เท่ากันแน่นอนนะครับการลงของนะครับเพราะฉะนั้น อาจจะต้องถามไถ่ทางเจ้าหน้าที่หรือพนักงานในกะกลางคืนนะครับเพราะว่ากะเช้าเนี่ยก็ น่าจะ รู้ค่อนข้างน้อยเพราะว่าโอเดงย่า อาจจะไม่ค่อยเหลือถึงตอนเช้านะอาจจะมีมีบางสาขาที่เหลือตอนเช้าบ้างนะครับผมก็เป็น guideline ให้นั่นเองว่า ควรจะซื้อโอเดงย่าตอนไหนซึ่งผมบอกอันนี้มัน real เลยนะก็คือนี่นี่เป็นเช้าของวันที่ผมจะลงคลิปเลยนะครับแต่ว่า ผมมีความรู้สึกว่า มันจะหมดตั้งแต่กลางคืนเลยนะครับก็คือลงของปุ๊บพอมีเจ้าประจำหรือสาขาใกล้เคียงนะครับหรือคนที่เขาต้องการโอเดนย่าแล้วอยู่สาขาใกล้ๆบ้านเขาเขาก็จะ ไปซื้อกันในช่วงเวลานั้นซึ่งตื่นเช้ามากๆนะครับต้องตื่นเช้ามากๆบางที่ก็ต้องตื่นตีหนึ่งตีสองนะมาซื้อกัน ก็ ถือว่าสุดจริงๆนะสุดจริงๆกับ demand แบบนี้นะแต่ว่าก็อาจจะเป็นเสน่ห์ของช่วงนี้ หรือเปล่าผมไม่รู้นะครับไปคิดกันเอาเอง <laughs> ก็อย่างน้อยนะครับผมก็ได้มานะครับจาก การตื่นตีห้านะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับ อยากได้กี่อยากกินโอเดนย่าแล้วตื่นกี่โมงนะครับในสาขาของท่านแล้ว คิดว่าจะได้ของหรือไม่นะก็ต้องลองพิจารณากันดูนะครับกับขนมชนิดนี้นะครับก็ ยังไงขนมอร่อยแน่นอนนะครับเป็นเหมือนการคิดถึงความหลังนะครับก็อาจจะต้องไปคุยกับทางพนักงาน เซเว่น อีเลฟเว่น นะว่า ของนั้นลงช่วงไหนนะครับแล้วก็ลองไปดักไปตัดหรือว่าไปไปซื้อกันดูจริงๆลงน้อยมากเลยคือผมไปถามแต่ละที่มานะ อย่างมากสองแพ็คอะไรเงี้ยมาแปดห่ออย่างเงี้ยอย่างมากก็ สิบ สิบหกห่อคือสุดแล้วมั้งแต่ละที่นะครับถ้ามาเป็นลังนี่น่าจะช่วงนี้น่าจะยังไม่มีนะครับก็ค่อนข้างน้อยพอสมควรนะครับก็จำกัดอยู่ที่สามคนผมว่าซื้อสามคนสี่คนก็น่าจะหมดแล้ว น่าจะหมดล็อตแล้วนะครับ ก็ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับทุกๆท่านเลยขอให้โชคดีกับการซื้อขนมโอเดนย่านะตอนนี้แรงกว่าการ์ดอีกนะครับ <laughs> ผมบอกเลย สุดมากสุดมากโอเคงั้นก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเป็น guideline ให้ท่านนะขอบคุณมากที่สำหรับการรับชมบ๊ายบายสวัสดีครับ